JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
อ่ะสวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูอะไรเอ่ย วันนี้มาพบกับครูทิพย์นะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำเกี่ยวกับประเพณีสงกรานต์ จากที่เด็กๆได้หยุดไปแล้ว ไหนใครไปเที่ยวที่ไหนบ้างคะ
หนูไปเที่ยวทะเล
บางคนไปเที่ยวทะเล บางคน
หนูไปเที่ยวกางเต็นท์
อ๋อ หลายๆคน ไปเที่ยวอะไรคะ หลายๆคนผู้ปกครองอยู่ใช่ไหมลูก บางคนก็ไปเที่ยวทะเล เที่ยวภูเขาใช่ไหมคะ
เที่ยวกางเต็นท์
อ๋อ บางคนก็ไปกางเต็นท์สนุกไหมคะ สนุกมากเลย
ค่ะ
เราอยากรู้ไหมว่าทำไมถึงมีประเพณีวันสงกรานต์ ทำไมเราถึงได้หยุดไปเที่ยวกับเพื่อนๆ วันนี้ครูทิพย์มีนิทานมาฝากเด็กๆ อยากฟังกันหรือยังคะ ใครอยากฟังนิทานแล้วนะคะ นิทานของครูทิพย์มีชื่อว่า กุ๋งกิ่งพาเที่ยวสงกรานต์ ทำไมถึงมีประเพณีสงกรานต์นี้ขึ้นมา นักเรียนเห็นไหมคะ ในจอเห็นไหมลูก เด็กๆเห็นจอคุณครูขึ้นมาไหมคะ พร้อมหรือยัง พร้อมจะฟังนิทานหรือยังคะ พร้อมแล้วตั้งใจฟังนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะถาม กุ๋งกิ่งมาแล้วจ้า น้องต้นกล้าส่งยิ้มหวาน ปู่ย่ายิ้มชื่นบาน ลูกและหลานพร้อมหน้ากัน 13 เมษายน วันมงคล วันสุขสันต์ สงกรานต์วันสำคัญ ขึ้นปีใหม่ไทยนานมา ป้าช่วยจัดใส่ตะกร้า ธูปเทียนอาหารยา และดอกไม้ไปทำบุญ ถึงวัดกราบพระพุทธ ผู้พิสุทธิ์ผู้เกื้อหนุน รำลึกพระพุทธคุณ และส่งน้ำด้วยบูชา กุ๋งกิ่งร้องโอ้โห มองตาโตวิ่งนำหน้า กองทรายละลานตา ชวนพ่อมาก่อเจดีย์ กลับบ้านเตรียมโต๊ะตั้ง ปู่ย่านั่ง ยิ้มยินดี วันนี้ของทุกปี ร่วมรดน้ำกราบขอพร เด็กๆยิ้มเริงร่า ยืนคอยท่าปะแป้งหอม ถือขัน น้ำเตรียมพร้อม สาดน้ำกันวันสงกรานต์ 14 วันครอบครัว ชวนเข้าครัวทำอาหาร กุ๋งกิ่งช่วยจัดจาน และอาสาปั้นบัวลอย เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามานะคะ
หนูชอบกินบัวลอย
อาหารพร้อมแล้วจ้า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูก เพื่อนเพิ่งเข้ามาก็มี มื้อหรรษาที่รอคอย กินอิ่ม กินยิ้มอิ่มอร่อย มื้อสุขสันต์วันสุขใจ 15 เมษายน วันมงคล วันสดใส วันขึ้นปีใหม่ไทย แม่ชวนไปใส่บาตรกัน 13 ถึง 15 เดือนเมษาช่วงสำคัญ เทศกาลแห่งคิมหัน แสนสุขสันต์วันสงกรานต์ จากที่ครูทิพย์ได้อ่านนิทานของกุ๋งกิ้งไปเที่ยวประเพณีวันสงกรานต์ใช่ไหมคะ มีใครบ้างที่กลับไปบ้านต่างจังหวัดไปหาคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าบ้างคะ มีไหมคะ มีใครได้กลับบ้านไหม ไหนมีใครได้ไปทำบุญไหมคะ
หนูอยู่กรุงเทพ
อ๋อ บ้านอยู่กรุงเทพ ใครที่บ้านอยู่กรุงเทพหรือบ้านอยู่ต่างจังหวัด เด็กๆใครได้เคยไปทำบุญบ้าง
เคยไหมเคยไปทำบุญไหม ได้ค่ะ หนูเคยไปทำบุญ
ไปทำบุญไหนใครได้ไปเล่นน้ำสงกรานต์บ้าง ไหนใครได้ไปเล่นน้ำสงกรานต์บ้างคะ สนุกไหมคะลูกสนุกไหม โอ้ ไปเล่นสงกรานต์สนุกเลยได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาใช่ไหมคะกับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ใช่หรือไม่
ใส่อะไรไป ใส่เสื้อกัน แล้วก็ลง เขาก็เอาลงไป
บางคนสนุกสนานเฮฮาเลยใช่ไหมลูกได้เล่นน้ำสงกรานต์ได้ปะแป้งใช่หรือไม่ ได้ วันที่13ถึงวันที่15คือเป็นวันสงกรานต์ใช่ไหมคะวันสงกรานต์เราก็ไปทำบุญตักบาตรร่วมกันกับครอบครัวของเราใช่ไหมคะพอทำบุญเสร็จแล้ววันที่14เมษายนก็เป็นวันครอบครัว เราก็อยู่ร่วมกันกับครอบครัวรดน้ำดำหัวใช่ไหมคะผู้ใหญ่กับขอพรคุณตาคุณยาย วันที่15ก็ทำบุญตักบาตรแล้วก็ไปออกไปเล่นน้ำสงกรานต์กับเพื่อนๆนั่นเองใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนเตรียมสมุดขึ้นมาแล้วใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
วันนี้คุณทิพย์มีคำเกี่ยวกับวันสงกรานต์มาฝากเด็กๆนะคะเดี๋ยวรอบแรกเดี๋ยวเด็กๆฟังคุณครูก่อนนะเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนออกเสียงตามคุณครูนะคะ มาดูกันว่ามีคำว่าอะไรบ้าง คำแรกนะคะส่งน้ำ ทำบุญพระพุทธรูปปืนฉีดน้ำเจดีย์ทรายสาดน้ำวันครอบครัว ขนมเทียนเทศกาล เสื้อลายดอกมาลัยดอกมะลิ รดน้ำดำหัว น้ำอบไทยขนทรายเทพีสงกรานต์ นะคะวัดขันน้ำทำบุญ สงกรานต์ประเพณีดินสอพองน้ำมนต์ทำบุญกราบขอพรนะคะ นะคะคำตัวอย่างคำที่คุณครูยกมาให้นักเรียนดูนะคะเป็นคำที่เกี่ยวกับประเพณีที่เราได้ไปทำบุญกันมาหรือประเพณีสงกรานต์ที่ผ่านมานั่นเองใช่ไหมคะ ประเพณีสงกรานต์เราไปทำบุญที่วัดใช่ไหมลูกพอไปทำบุญที่วัดเราก็จะไป ส่งน้ำพระใช่ไหมคะไปร่วมกันก่อเจดีย์ทรายเพราะเป็นประเพณีมาตั้งแต่ช้านานใช่ไหมคะลูกก่อเจดีย์ทรายบางที่บางพื้นที่ก็ยังมีอยู่แต่บางพื้นที่ก็อาจจะไม่มีแล้วก็คือไปทำบุญตักบาตรก็เล่นน้ำสงกรานต์ รดน้ำขอพรผู้ใหญ่ แค่นั้นใช่ไหมคะแต่บางพื้นที่ก็ยังคงมีการก่อเจดีย์ทรายการขนทรายเข้ามาในวัดและก่อเจดีย์ร่วมกันกับครอบครัวก็ยังมีนั่นเองนะคะ นักเรียนทีนี้ให้นักเรียนออกเสียงตามครูทิพย์นะคะ2รอบด้วยกันนะลูกคำที่1ส่งน้ำ พร้อมกันค่ะ คำต่อไปค่ะ ทำบุญ พระพุทธรูป ปืนฉีดน้ำ เจดีย์ทราย สาดน้ำ วันครอบครัว ขนมเทียน เทศกาล เสื้อลายดอก มาลัยดอกมะลิ ต่อไปนะคะ รดน้ำดำหัว น้ำอบไทย ขนทราย เทพีสงกรานต์ วัด ขันน้ำ สงกรานต์ ประเพณี ดินสอพอง น้ำมนต์ กราบขอพร เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆเตรียมสมุดขึ้นมาหรือยังเอ่ย พอนักเรียนเตรียมสมุดขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆนะคะ แต่มันมีคำซ้ำบางคำ เดี๋ยวงานค้างที่เด็กๆยังค้างวิชาก่อนหน้านี้นะคะ ให้นักเรียนเว้นหน้านั้นไว้ก่อนนะลูก เว้นหน้านั้นไว้เพื่อที่จะนักเรียนจะดูคลิปย้อนหลัง เพื่อนักเรียนจะได้ทำอันเก่าต่อนะคะ ของคุณครูทิพย์นะคะ ให้นักเรียนขึ้นหน้ากระดาษหน้าใหม่ขึ้นมานะคะ บรรทัดแรก ให้นักเรียนเขียนว่า นักเรียนเห็นกรอบสีฟ้าของคุณครูไหมคะ เห็นไหมลูก เห็นไหมคะ เห็นกรอบสีฟ้าไหมคะ
ไม่รู้ค่ะ คุณครูคะ
คะ
คุณครูให้เขียนอะไร
ขึ้นหน้าใหม่หรือยัง หนูขึ้นหน้าใหม่หรือยังลูก
ครูคะ
ขา
ยังใหม่อ่ะ
ขึ้นหน้าใหม่ บรรทัดแรกคุณทิพย์ให้เขียนว่า ขา
ครูตอนนั้น
เนี่ยเห็นกรอบสีฟ้าฟ้าไหมคะ
หนูฟังไม่รู้เรื่องเพราะว่า ห้องหนูแบบว่ามันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ คุณครูคะ
มันเป็นอะไรลูก มันเป็นอะไร
หนูก็ไม่รู้
นักเรียนฟังคุณครูทิพย์อีกรอบนะ นักเรียนฟังนะ ให้นักเรียนเขียนในกรอบสีฟ้านะคะ ที่เขียนว่าให้นักเรียน เขียนคำลงในสมุดแล้วฝึกอ่าน เห็นไหมคะ นักเรียนเห็นกรอบสีฟ้าข้างบนนี้ไหม เห็นไหม มีใครเห็นบ้าง ใครเห็นแล้วทำสัญลักษณ์โอเคคุณทิพย์ดูหน่อย ทำท่าอย่างนี้ค่ะ
คุณครูทิพย์คะ
ค่ะ
คุณคะไม่ได้ยินอ่ะ
มันไม่ได้ยินเหรอลูก มันเบาเหรอคะ ให้หนูเขียนคำว่า ให้นักเรียนเขียนคำลงในสมุดแล้วฝึกอ่านนะคะ อันนี้บรรทัดที่หนึ่ง พอขึ้นบรรทัดต่อไป ให้นักเรียนเขียนคำที่คุณครูกำหนดให้มองเห็นชัดเจนไหมคะ นะคะ พอนักเรียนเขียนหัวข้อเสร็จแล้วคำสั่งที่ครูทิพย์ให้แล้วนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำลงในสมุดแล้วฝึกอ่าน พอเขียนคำในสมุดแล้วฝึกอ่านเสร็จแล้วบรรทัดต่อไป ให้นักเรียนเขียนคำที่คุณครูให้มานะคะ ลงในสมุดโดยเว้นช่องไฟด้วยนะคะลูก ถ้าเกิดบรรทัดนั้นไม่พอ ให้นักเรียนขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ แล้วเอามาต่อกันเข้าใจไหมลูก โอเค เหมือนกับเราเรียนที่โรงเรียนเลย ถ้ามันไม่พอเราก็ขึ้นบรรทัดใหม่แล้วเอาบรรทัดต่อไปมาต่อกัน
คุณสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้หนูไม่ได้ยินนะคะ
น้องไอรีนลูกไอรีนเขียนอันนี้ลงไปในสมุดนะคะ
ตอนแรกไม่ได้ยินนะ
อันนี้ได้ยินหรือยัง ได้ยินคุณครูหรือยัง
คำแรกอะค่ะ
คำแรกก็คือให้นักเรียนเขียนคำลงในสมุดแล้วฝึกอ่านลูก ใครเขียนเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านเย็นนี้ พรุ่งนี้เรามาเจอกันที่โรงเรียน คุณทิพย์จะให้อ่านตอบเป็นรายบุคคล โอ้ ถ้าใครไม่ฝึกอ่านนักเรียนอ่านได้ไหมลูก เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนให้อีกนะคะ อีกรอบนะคะ เผื่อนักเรียนจะได้ไปฝึกอ่านเนาะ ก็คือให้นักเรียนเขียนคำลงในสมุดแล้วฝึกอ่าน คำแรกส่งน้ำ คำที่สองทำบุญ พระพุทธรูป ปืนฉีดน้ำ เจดีย์ทราย สาดน้ำ วันครอบครัว ขนมเทียน เทศกาล เสื้อลายดอก มาลัยดอกมะลิ รดน้ำดำหัว น้ำอบไทย ผลทราย วัด เทพีสงกรานต์ ขันน้ำ สงกรานต์ ประเพณี ดินสอพอง น้ำมนต์ กราบขอพร คำทั้งหมดนี้ให้เด็กๆเขียนลงในสมุดของตัวเองใช่หรือไม่ จากนั้นให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะ แล้วมาอ่านกับคุณครูในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนให้เวลานักเรียนได้ เขียนลงไปในสมุดของตนเองนะคะ จากนั้นวันพรุ่งนี้แล้วนำมาส่งคุณครูที่โรงเรียนด้วยนะคะ